เอาตายกล่องเจ้าของจัง
ได้ปะ เอาท้ายเอาเจ้าของ <laughs> ทางนั้นก็ยิ้มจนเจียวแหง
หนึ่ง ไอ้เฝ้าไอ้เฝ้า
อย่าฝ่าเด้อ
เฝ้า
ท้ายแล้วแล้วก็มีแต่รูปกูแต่เต้
ตั้งเวลาไว้ว่าหันเดี๋ยวเฝ้าไม่
สิบปีพุ่นตี
เอาไหมเอาไหม
สิบวิบุญแล้ว
เดี๋ยวก่อนตั้งเวลาไว้ว่าหันโอ๊ย
ผู้ยิ้มก็ยิ้มจนเจียวแหงกูแล้ว
เฝ้าเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ็ดจังไหนเนาะมันจะเฝ้า
โอ้ยวันนี้ได้นอนด้วยเย่
เย้ หน้าใสเลยเห็นไหมอะ
สามสิบนาที
อ้าว
เอา
<laughs>
เอาหนึ่งสองสามอ่า
<laughs> อ้าว
ต้องชิมไข่มุกพี่ดิว
แล้ว หน้าใสเลยนะเออ
วันที่ ใช้ดี
เดี๋ยวจะซื้อไป
เมื่อวัน
วันที่ยี่สิบสามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่นี่
วันนี้มาเจอไป เพิ่งได้นอน
นั่น
อืม
ตื่นมาเมื่อกี้สิบนาที
สามสิบ นาที
สามสิบนาที
สามสิบนาที
อ๋อ หน้าใส แต่ว่า
หน้าใส
ใช้ครีมพี่ดิว
สวัสดีคร
อ๋อของคิมพี่ดิว
ับ
อืม
กินพี่ดิว
อืม
บ่บ่ได้สปอนปันใดเดแต่ว่ามันใช้ดีจริง
ใช่
ดีจริง
เนี่ย
แล้ว แล้วก็ผอมลงด้วย
โอ้จ้า
ใช่ๆ
แล้วผมลงเพราะอะไร
ๆ
น้ำหนักเหลือหกสิบหกกิโล
เหรอ
ลงสามกิโล
สงสาร
เออ <chuckles>
ดึงดึง แต่ว่ามันบวมๆมันกินนั่นตำบักหุ่งกินย่ำสองสามมื้อมันเลยบวม
ตึงดึง เออ
กางเกงว่าใส่เขียว
<chuckles>
โอ้กางเกงคนหลวมนะครับ
อ๋อเขาต้องใส่อย่างงี้แหละ
ของ
ว่ามันดึง
ของ
เออ
ได้ดึงไม่ได้หอบ
กองของกอง
ของกองเขาต้องชุดเขานี่ชุด
ยางนะ
ของกองพร้อมทุก เอ้ยนั่นรวมทุกชุดเลย
รวมทุกจุด
อืม
ตอนว่า fitting แบบ
ตัวใหญ่ กางเกงตัวใหญ่เนาะ
ชอบจอยลงอยู่
กางเกงแบบตัวใหญ่แต่บ่
อือ
โค้งกันยกแล้ว
อย่าอุบัติเหตุบ่อยนะลูกนะ
ๆว้าว
มาวันนี้ยังไม่ทันอุบัติเหตุเลย
เช้า
เออ
โอ้ย
ๆ
ไม่มีเหยื่อเหรอลูก
มีแต่ว่ายังบ่ทันว่างเลยครับ
นั่นน่ะ
ไทยนี่อ่าวัดไทยสิบโมง แต่ว่าฉากหนึ่งน่ะแล้วเที่ยง เที่ยงครึ่งกับบ่ายโมง ฉากสองเข้าบ่ายโมงกว่าแล้วสี่โมง ยื้อแห้งสอง
ถ่ายถ่ายเยอะผม
สู้ๆแล้วพรุ่งนี้ล่ะ
ฉากว่าหันแบบ พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบโมง
พรุ่งนี้
อืม
เพิ่นนัดสิบโมง
เลยไปมือเสียใจด้วย
ไม่ได้ไปเลยวัดไทยสี่
โอ
คื
้
ตั้งใจ
อว่าไป
ตั้งใจมาจากอยู่ด้วยนี่ที่บ่มานี่มืออื่น
โอ้เอา
<laughs> โอ
สิบ่โดน้ที่บ่มา
วันนี้ไทยเสาแรง
โอ้เสาแรง
อ๋อเช้าแลง
ไปไปบ่ได้
แม่แม่ก็บ่ได้ไป
อุตส่าห์ตั้งใจมาหาจากอยุธยา
อืม
อยู่นี่ไง
หนุนเนอะ
อืม
ตรงข้ามกับฟิวเจอร์
โอ้ยอยุธยา
จุดจ้าบ่เนาะอือ
อืมมาจากอยุธยามานอนกรุงเทพ
อ๋อ
สิมาหาลูกชาย
ไปบ่ได้อีหลีมันไทยสิล่ะ
เออ มันจะปิดกล้องแล้วใช่ไหม
แม่นครับ
มันใกล้จะปิดกล้อง
ใกล้ใกล้ใกล้มือปิดกล้องเราต้องเร่ง
ยี่สิบสามก็ถึงแล้วก็ไม่ได้
อืมเร่ง
อัน
ไปใช่ไหม
บ่
ยี่สิบสาม
พิซซ่าไม่ได้ไป
จะได้บอกแม่แม่
คิวคิววัดคือสี่มื้อนี่เลยแน่นเลย
ๆ อืม
อ๋อ
วันละสี่คิว
เสียใจ
นี่ใครจะ
อืม
ต้องต้องเอาให้แล้วอ่ะ
ให้มาอะไรบอก
เนี่ย
ยกมาวันนี้หมดเลยบอกงี้
อืมต้อง
วันที่ยี่สิบสาม
วันละ
ไม่เดี๋ยว
ป่ะ
สี่ฉาก
เขาจะคุยกันอยู่
วันละแม่นครับวัน
อือ
ถึงวัน
สี่ฉาก
ละสี่
ที่ยี่สิบสามป่ะปิด
เดี๋ยวเขาจะคุยกันอยู่
ปิดยี่สิบสาม
ปิด
พาเจ้าฟังก็
ปิดปิด ยี่สิบสามอืม
ปิดยี่
ฮะ
ปิดกองยี่สิบสาม
พาเจ้าฟัง
อืมปิดกล้อง
อ๋อเขา
ออกยี่สิบแปด
ยี่สิบสาม
เขาชวนกันอยู่จะเหมารถตู้ไปดู
คายอ้อ เราจะได้นอนศาลาหรือนอนเถียงนาก็ว่ากันไป
ฮะ
<laughs>
ไปไหม
ไปไหมเขา
ประมาณเดือนมีนา
มีนานี่
เขา
พันล้าน
แหละไม่รู้แถว
จะออกไปต่างจังหวัด
พันล้าน
แถวปราจีนมีไหม
อยู่แถวปราจีนเนี่ย
อืมไม่ต้องห่วงครับ
ไปบ่
ไปไหนครับ
อ่า
แม่แม่ว่าจะ
ไปอยู่
เขาเขาจะไปแบบ
ไปนอนฟังลำ
สวัสดีครับสวัสดี
นอนฟังล่ำหนา
โอ
ครับ
เวที
้ไปแบบแบบนอนเลย
นอนฟังลำหลังเวทีน่ะ
อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไส
หน้าเวทีเลยแม่นบ่ค่ะ
ไปนอนฟังล่ำหนาเวทีนะ
วงน่ะกับฝนตกไปบ่ได้
อ๋อ คือบ่ไปแถวอุดรแถวนั้นแหน่
มันไกล
บอนี่จะเอาแถวใกล้ๆนี่นะแถวปราจีนแถวโคราชจังสินะมีบ่บุนี่ว่านี่ว่าในเซิร์ชเบิ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งเบิ่งคิว
บ่ทันได้เบิ่งเฮือน
มีบ่
แต่จะไปอยู่
ฮู้แต่
มีคิวงานบ่
เดือนมีนา เขาบอกว่ามีอยู่นะ
มีแต่เบิ่งเดือนต่อเดือน
อันไป
แม่น
ไปเปิดว่องกับฝนตก
มีแต่มือต่อมือ
มีแต่เบิ่งมื้อต่อมื้อ
<laughs> เปิดวงก็ฝนตกแม่นบ่
เออยังว่าเปิดว่องกับฝนตกยังว่า
อืม โอเค
ไปม่วนเด้อเนาะ
ม่วนม่วน
แม่วัดนี่ม่วนเด้อแม่วัดนี่แม่วัด
อ่าสุดยอดอยู่แล้ว
<laughs> แม่วัดแม่
แม่วัด
แม่ว่า
บ้านฮัก
แม่
ไปใส่เพิ่น
แม่บ้าน
ว่าไปใส่มวน
ซาเบิร์ด
สุดสุดยอดเลยซาลือหมดเลยแม่นบ่
แม่นอีหลีภาษาเลย
จะมามวนมามามวนมาดีไหม
หมู่
เออ
มาเขามาแบบ
อ้าวเรียกว่าคนมามวนเนาะ
เรียกว่ามาม่วน
มามวน
แม่นบ่
แหม
มาม่วนเนาะ
ย่ำแถมก็บ่ได้แถมตลกเด้
ไปเมืองก็ต้องมวน
เออ
แถมทุกค
แถมทุกคน
เออน่ารักน่ารัก
น
แล้วเครื่องเสียงเป็นแสนเป็นล้านก็ขอบคุณแม่
อ่ะ
ขอบคุณนะครับไปอีกบ้าน
<laughs>
แม่ฮักพระเอกวัด
สิบดล
มาขอบคุณแม่ฮักพระเอกวัดเลย
ศิวดลเนี่ยล่ะมาฮักกันอยู่หมดคืน
เออ
เดอยู่หมด
อ่า
อืมเด
คืนโอ้
อ่าบ้าน
เดจุมัดขึ้น
บ้านบ้านฮักเสียเจตน่ารักทุกคนจ้า
อาใช
เอ อเสียง่เจิดจรัส
เจอเจอจรัส
น่ารักทุกคนเห็นว่ามันเข้ากันนะ
กินข้าวยัง
กินแล้วมันได้กินสามเทื่อ
เออ
ซื้อกับข้าวมาให้นั่งนั่งว่าอิ่มแล้วว่าซั่นตอนนี้ว่า
ข้าวกองข้าวกอง
โอ้ยกร้านเด้
เอาไว้มันหาตอนเด็กเพิ่นว่า
ขอบกองได้
ข้าวกอง
แม่นว่าตอนตอนเด็กก็กินได้
แต่ว่าน้ำพริกที่สิกินบ่ได้
อย่าม่านสู้
แต่คือเขา
แต่ว่าปลาร้าสับแม่นเด้อปลาร้าอันสุก
ช่วงนี้ช่วงนี้
อ๋อ
ปลาร้า
ช่วงนี้ว่าถ้าได้กินเดี๋ยวออกจาก
เขาสุเฮ็ดสุกแล้วแล้วก็มา
ออกจากนี้ก็ได้กินคือเขา
คนเห็ด
ดึกเลยมันมีหลายฉากอ่ะ
จะต้มผัก ข้าวเหนียวแล้วก็หมูทอดหมูปิ้ง
เออพ่อกลับไปก่อนเลย
มามาฝากไอ้ลบไว้
ก็ดูเขาถ่ายนี่แหละ
มาใช่ล่ะ
<laughs> ตัวน้อย
ฝากน้องไว้เพราะว่าไม่มีผู้เบิ่ง
โอ้ โอ้มื้อนี้เนาะ
เป็นภาระเด็กๆอีกแล้ว
มื้อนี้โชคดีเนาะได้มาลงนี่เนาะ
นี่มันถูกหมดหอดจักทุ่มเลย
หาหม้องบ่ได้
น่าสิ
สามหม้อง
เที่ยงคืน
นี่หม้องที่สามได้
แต่ว่ามันก็บ่แม่น
วัดดอน
เพิ่นอยากเบิ่ง
ว่าถ่ายแล้วได้เลยเนาะ
วัดดอนเป็นอะไรที่ว่า
ยากมาก
ลงยาก
เพราะว่าเทิง
เพราะว่าลงยากมากนะ
เทิงสิมุมกว้าง
วัดดอน
ใช่จะ
มุม
อืม
บอกให้วันที่ยี่สิบสามมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตรงนี้นะ
แคบมุม ที่แต่ละคน
ใช่ใช่
อ๋อ
ฟินแลนด์ตั้งตรงนี้เลย
วันอาทิตย์นี่นะ
วันอาทิตย์นี้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าวันอาทิตย์นี่
แม่เดียมว่าบ่บ่ฮู้ว่ามาเล่นอยู่นี่ได้นี่แม่เดียมบ่ฮู้
แต่ว่า แม่ไม่รู้ แม่ถามลุงมา
อ่ะเพิ่นเพิ่งย้ายเพิ่นเพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมามา
อืม
เพราะว่าสถานที่
ย้ายสามรอบ
สามหม้องเหรอ
หม้องหั้น
อืม
สถานที่เล่นอัน
เพิ่งได้มานี่ไหม
ขี้ตมมันเล่นบ่ได้
ขี้ตมที่แรกอะขี้ตม
จุบ
ที่แรกฝนตก
ท้าวเวสฝั่งโน้น
นั่นแหละตอนแรกว่าสิไป
คนทางไกลมานะ
อืมเราบ่ไปไหว้ฟังนั้น
อัน พี่อันอีบ่อีสานพาส
ปู่ท้าวเวส
บอ
วัสดิ์
อัน
บางบางแม่แม่
ต
พานอน
เพิ่นก็เลยพามา
ตอนแรกอะ
เพราะว่าบ่โทรถามแต่จังได๋ว่าสิได้เข้าแล้วเด้นี่
มา การชัยบอกว่าเจ้าอาวาสบอกว่าให้สาวน้อยลงเลย
ถ้าสาวน้อยมาค่อย
บ่รู้ว่า
มาใ
ลงเลย
ก็
เพิ่นสิ
ห้ลงเลย
จองจริง
บ่ทันรู้ว่า
ๆงานปีอ่ะ สาวน้อยเนี่ยบอกอาจารย์
ว่าแต่ละฉากเป็นจั่งใด
เอาสาวน้อยมาลง
มาลุ้นเอาเด้
ค่ะ
สิอาจารย์
มารุ่นเอา
เอามาแม่น
ก็คือต้อง
อันบ่
มารู้
จอง
ได้อะอัน
ต้อง
บ่
บ่ได้
ข้าว
จองข้ามล่วงหน้าไง
บ่มีบ่
บอกสดหน้างานเลย
ทีนี้
มันก็ได้แต่วง
อีหลีนี่
แม่น
เออ
อืม
เล็กๆแอนอรด
พอดี
นึกว่าสิมีอันีนี้ไป
มีแต่ว่าบ่ได้เบิ่งจั่งฉากมื้อนี้วัดก็บ่
ลำไยลำไยนี่ เอาง่าย ๆเลยจอง
เออเออ
บ่มีที่ส่งให้
ตลอด
ต้อง
อ๋อ
ก็มา
จอง
อาจารย์นะลงมาทุกปีลำไยอ่ะแต่ปีนี้
ผู้กำกับก็เว้าสู่ฟัง เออเธอเว้าอันนี้เด้อเรา
จำเอา
ได้แอนอรดีด้วยนะ
ก็จำเอา
อุ้ยเลิศ
<chuckles>
แต่มันสวยนะ
ฉากวัดก็เลิศฉากอยู่
แต่คิวสาวน้อยจะได้เมื่อไหร่
แล้วงานเพลง
ไม่รู้ได้เจียวสาวน้อยมาอะไร
งานเพลงล่ะคะ
งานเพลงน่าจะเป็นต้นเดือน
ฟ้าเพ่งนะ
อุ้ยเพียงแม่
นะเอ้ย
แค่แค่ฟังแค่น้ำจิ้ม
เพลงม่วน
น่น่
อืม
นี่
น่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 
น้ำจิ้มจิ้ม
เดี๋ยวรอ
สุดยอดอันนี้
เจีย นะ
รออาจารย์บุญหลงอัน
เออเนี่ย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 
นิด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 
ฟังเสียงกลองยาวหัวใจผู้บ่าวว่าปีห่วงหาจักมวนแนวใดดอกว่าน้ำตาคือไหลย้อยยัง
โอ้ย อืม
อื
เสียงฟาดหน้ากลองคือจังน้องฟาดใจอ้ายพังได้ยินบ่ดังเปิ้งปางหางทุ่มพา
มขนลุกขนลุก
เอิ้นนางคืนมา
โอ้ ติดหนึ่ง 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 ติดหนึ่ง
เอาให้ได้ติดหนึ่งติดหนึ่ง
ติดหนึ่ง ติดหนึ่
เพลงนี้ม่วน
งติดหนึ่งมา
เอาให้ได้ติดหนึ่ง
เพลงม่วนแท้
แรง ติดหนึ่งมาแรง
เพลงนี้ม่วนแล้วก็ร้องยาก
เพลงนี้ม่วน
เออ
แม่นแม่น
ต้องได้เต้นแน่นอนเพลงนี้แม่นบ่แม่นบ่สิว่าโดน
ตอนนั้นพุ่นพุ่นอยุ แม่นครับ
ได้เต้นแน่นอน
ยาวเลยเพลงนี้
จังหวะม่วนแฮงเพลงนี้
มาจังหวะนี่เป็นจังแบบว่าได้ได้ฟังนิดๆของของ
ขยับมาอีกนะ
ช่วงช่วงลำม่วน แต่ว่าร้องยากแฮง
เออช่วงล่ำอ่ะ เออ
ม่วน
สุดยอดมาก
เดี๋ยวรอดนตรีสดดนตรีแห่งม่วน แต่ว่าอั่นรอดนตรีสดจากอาจารย์โกโล
ใกล้ ใกล้
อืม
ฮะ
ใกล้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 เสียนนี้ยังใกล้สิปล่อยยัง
ใกล้จะออกหรือยังใกล้
ใกล้เข้ายัง
น่าจะต้นมีนา
จะปล่อย
ต้นมีนา
มีนั่น
แม่น
โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว
เดือนหน้านี่ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้
ไกลแล้ว
อีก
แล้วอีก
ไกลแล้ว
มือเล็ก
บ่กี่
เพราะว่า
รุ่นแล้ว
มื้อหรอก
ตอนแรกว่าสิตั้งใจเปิด ยี่สิบแปด กุมภา
พร้อมกันเออยี่สิบแปดกุมภา
แต่เบิ่งคิวแล้วเจ้าของบ่มีเวลาได้กลับไปถ่าย เอ็ม วี
อืม
ครูนักดนตรีกับบ่ทันนั้นปานใดก็เลยเลื่อน
เลื่อน
มาจังหน่อยแต่มันมีนามีนาแน่นอน
ช่วง ช่วงนี้เอาช่วงนี้เอานี่ก่อน
แม่นครับเมานี่ก่อน
อืมอะไรก่อน
เอานี่ก่อนแล้วจัง
มีนา
แป๊บเดียวนั่นล่ะเห็นบ่ว่างั้นน่ะถ้าคนจะสู้ไปแล้วหนึ่งแล้ว
<chuckles> ไปแล้วหนึ่งติดหนึ่งมาแรง <chuckles> เขาไปจับมือเลยก่อนบอกว่าไม่ให้จับแล้วจ้า
อืมเขาบ่ให้จับมือเลย เอาข้าวกอดไว้เด้อเดี๋ยวติดหนึ่งอีก
ไม่ได้
เขาว่า
ไม่ได
<laughs> ไม่
้
ไม่ได้
ได้
เออ
อืม
เขาหาไม่ได้
ถ้าศิวดลติดหนึ่งแล้วไม่รู้จักแม่ก็จ
เออ
<chuckles>
บ
เออ
จบเล
จบเลย
จบ เลย
เออไม่ได้
ย
เนาะ
อืม
จำได้บ่เนาะดีแม่แม่
นะ
จำได้ปะ
ซื้อหยังแม่
แม่นี่แหละจะเป็นที่เป็นที่อะไรที่จำไม่
<laughs>
จำได้ไปหาอั่นอยู่หลัง
ได้สักทีดิ
เออ
ฮ้านเอาแนวกินมาให้แซ
ไปหาหลังหันเพิ่นว่าแม่ซื้อหยัง่เกาะเพิ่นว่า
บ บ่เห็นหน้าตอนแรกยอมรับ
<laughs>
ฮะ
ว่าจำชื่อแม่บ่ได้อีหลี
แต่ถ้าขึ้นไลฟ์นะเรียกดิ
จำแม่ได้บ่นี่ อย่าฟ้าวเด้อคิดก่อนแต่ว่าจำหน้าได้เป็นคนที่จำชื่อคนยากยากจำได้ว่าแม่ไปหาหม้องหั้นเป็นอันอยู่เนินๆเขาเจ้าถมขี้ดินใหม่
<chuckles> เออ เออเออคิดไปขนาด
เอาแกงบักหอย กับตำบักหุ่งมานั่งกินอยู่หลังฮ้านเว้ารู้จักเบิดแต่ว่าจำชื่อ
เออ
จำชื่อ
บ่ได้
เออเออเออ
บ่ได้
ว่าจะเป็นคนจั่งซี้จำชื่อคน
อืม
แต่คันเขาไปในไร่น้องนี่
ยากยาก
เอิญท่านที่ เออ
เออ
ก็เห็นชื่อเนาะแต่ว่า
ที่ว่ากันเห็นหนา
มันเห็นชื่อเด้
ว่าแม่หลาย
แม่สมอนมาให้อันท่องซื้อแม่แม่ไว้แน่จำบ่ค่อยได้
แม่หลาย
หลายแม่เด้เนาะ
<laughs>